มาดูเรื่องฝุ่นกันต่อครับท่านผู้ชมฮะ
อะฮะ
อย่างที่บอกนะ
ปวดใจเลย
ตอนนี้อากาศยังดีอยู่นะฮะเพราะว่าลมมาช่วยไง
อืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าลมหนาวละลอกเนี่ยหมดไปเมื่อไหร่
เตรียมตัว
เตรียมตัวก็คือ
เกียม
เกียม
25 ธันวาคม
เกียมแมส
อืม
เกียมเครื่องฟอกอากาศให้พร้อม
หนักๆจุก
ใช
อื่
และหลังจากนั้นเนี่
ม
ๆเออ
ยท่านผู้ชมถ้าไม่มีลมหนาวมาเพิ่มเติมนะอากาศมันก็จะนิ่งอากาศมันก็
ค่ะ
ค่ะ
จะปิดและฝุ่นมันก็จะตลบอบอวนเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
ก็มักจะมาช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็ยาวไปจนถึงช่วงต้นปีเลยนะครับท่านผู้ชมเรื่องฝุ่น
ค่ะ อืม
PM 2.5 เนี่ยทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะก็เลยชวนคนกรุงมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถยนต์
อา
ค่ะ
คือในกรุงเทพเนี่ยฝุ่นหลักๆเลยนะจากรถ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็จากการเผาไหม้
คือจากรถจากการเผาไหม้เนี่ยคุณเป้ดิฉันเห็นเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าไม่มีควันเนี่ยยังไม่เท่าไหร่บางคันนี่สิวิ่งมาทีนี่โอ้โฮ
โอ้โห
อ๋อ
เดินตามหลังนี่ดิฉันคิดอยู่ว่าหน้าดิฉันดำตามไอเสียหรือเปล่าเพราะแบบอื้อฮือดำแบบ
เออจริง เป็นเขม่ามาเลยเออบางทีรถเก่าๆอะเออ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ได้ว่านะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเราก็ต้องเช็กตัวแบบเรื่องของรถเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของน้ำมันเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ครับโดยเฉพาะรถดีเซล นะฮะรถดีเซลเก่านะฮะพวกรถเมล์อะไรเงี้ย
อืม
อาใช่
อืมๆ
เราใช้กัน30 40 50 ปี
ใช่ เราอย่าลืมดูแลเขาด้วยไงรถอะ
นะเอาไม่ใช่แค่รถโดยสารสาธารณะเท่านั้นนะแต่ว่ารถกระบะอะไรเงี้ย
ลดทุกชนิดเลยดี
อืม
ใช
กว่าคุณ
ใช่ค่ะ
่นะครับท่านผู้ชมฮะเพราะนั้นเขาก็เลยเนี่ยเป็นที่มานะครับที่ทางกทมเนี่ยเขาไปร่วมมือกับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนจัดแคมเปญขึ้นมาเป็นนาทีทองเลยนะฮะจะชวน
ค่ะ
อืม
ให้ประชาชนมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อา
นะก็เปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็จะได้ส่วนลดพิเศษแล้วก็ได้รับสติกเกอร์รถคันนี้ลดฝุ่นด้วยนะเพื่อเป็นแรง
อืมเป็นแฮชแท็กมา
ใช่เป็นแรงจูงใจนะครับสร้างความภูมิใจว่าอ้าวอย่างน้อยฉันก็เป็นส่วนหนึ่งล่ะ
ค่ะ
ที่ไม่เป็นภาระให้กับสังคม
ค่ะ
นะไม่เป็นภาระให้กับอากาศให้กับสิ่งแวดล้อมช่วยกันแก้ฝุ่น PM 2.5 เพราะว่าถ้าบอกว่าเอ้ยไปเปลี่ยนขับรถ EV กันให้หมดแล้วกันมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่มันจะ
จะเปลี่ยนได้อะบางที
ใช่อาจ
สะดวก
ก็ต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่าย
จะไม่สะ ใช
โอ้โ
อะ
่
ใช่ไหมคะ
หไม่ไหวหรอกไม่ไหว
แล้วก็ไหนจะชาร์จอีกอะไรอีกแล้วก็ระบบไฟของบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เข้ากับตัวรถนะคะ
ค่ะ
นี่กทมเขาตั้งเป้าเนี่ย
อืม
ที่เห็นไหมไปร่วมกับเนี่ยอันนี้ก็ของฟิตของปตท PTT
ค่ะ
ใช่ไหมก็ไปแล้วเขามีส่วนลดพิเศษอะไรให้เพียบเลยนะครับเพื่อร่วมกันแก้ฝุ่นคืออย่างน้อยเนี่ยมันจะไม่ควันดำไอ
ค่ะ
อืม
ตัวกรองอากาศกรองฝุ่นเนี่ยในตัวรถก่อนที่จะปล่อยออกมาเนี่ยมันจะได้มีประสิทธิภาพ
อาจริงๆ
ค่ะ
กทมตั้งเป้าไว้เลยนะฮะว่า 300,000 คันที่จะเข้าโครงการนี้
อะ
นะฮะมีเสียงใช่ไหมฮะฟังเสียงหน่อยครับ
ค่ะ
ก็วันนั้นตอนที่ตรวจนะครับ ค่าฝุ่นโดยที่ยังไม่ได้สตาร์ทรถยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย 41 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วเราก็เอาเครื่องที่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองอากาศ และสตาร์ท 2 นาที พบว่าค่าฝุ่นเนี่ยเพิ่มจาก 41 เป็น 86 นะครับ หรือเพิ่มขึ้น 110%เลยนะครับ แล้วก็เรามีทดลองหลายรูปแบบ แต่อันสุดท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยน ไส้กรองอากาศใหม่นะครับ จะพบว่าจาก baseline เดิม 41 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ 65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือว่า 59%ก็แปลว่าส่วนต่างคือ 110 ถึง 59 คือ 51%แค่รถทุกคันเนี่ยสามารถมาเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องก็จะลดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถกระบะเนี่ย1 ล้านคันนะที่เกิน 7 ปี แค่นี้ก็สามารถช่วยฝุ่นในกรุงเทพมหานครได้เยอะเลยครับ
ครับโอเค เรื่องPM 2.5อย่างแท้จริงว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยหลักๆก็มาจาก3อย่างคือฝุ่นจากรถที่มีการเผาไหม้ฝุ่นจากการเผาชีวมวลแล้วก็สภาพอากาศที่ปิดเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเปิดฝุ่นรถยนต์มา30ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถ้ารถยนต์บวกอากาศปิดเพิ่มเป็น60อย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะถ้ารถยนต์บวกอากาศปิดบวกเผาชีวมวลเผาอ้อยเผาข้าวก็จะเป็น90ถึง100แล้วถ้าเกิดเราสามารถลดไอ้ตัวน้ำรถยนต์ได้เนี่ยจะมีส่วนช่วยลด PM 2.5 มากเลยนี่ถามว่าไอ้รถ PM 2.5 เนี่ยโดยรถยนต์เนี่ยที่ผ่านมาอย่างปีแล้วเนี่ยเราไปตรวจควันดำกัน200,000 คันเลยนะครับ เราก็ยังสงสัยว่าทำไมตรวจควันดำไป200,000 คันจับไป 2,000 คันทำไมฝุ่นยังไม่ลดลง ก็ปรากฏว่าถึงแม้ว่าจะผ่านควันดำ ก็ยังปล่อย PM 2.5 อยู่เพราะว่าควันดำมันเป็นวัดเขม่าวัด ไออนุภาคขนาดใหญ่ สรุปแล้ววิธีดีที่สุดคือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยช่วยลดฝุ่นได้มหาศาลเลยนะเพราะจริงแล้วก็เป็นการรณรงค์ที่จะช่วยกันให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองโดยเฉพาะ รถยนต์ดีเซลเก่าแต่ที่ผ่านมาคือว่าปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นตัวหนึ่งเพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่ที่ใช้รถกระบะดีเซลก็จะเป็นพี่น้องประกอบการ SME ซึ่งถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาก็จะ delay หรือว่าเลื่อนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองไปเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเป็นค่าใช้จ่ายก็เลยมีการร่วมมือกับบริษัทเอกชนทั้งบริษัทรถยนต์และบริษัทน้ำมันจัดแคมเปญขึ้น ช่วงนี้นาทีทองจากนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ถ้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยก็ได้ราคาที่ถูกลงท่านปลัดก็ต้องบอกแล้วท่านปลัดรวดเร็วมากนะครับเพราะว่าเราคุยกันแป๊บเดียวเองท่านปลัดก็จัดแคมเปญให้เสร็จเพราะว่ากทมเองไม่มีอำนาจไปคุยหรอกเพราะว่าอยู่นอกเหนือแต่ว่าท่านปลัดท่านมีเครือข่ายก็ช่วยจัดให้ท่านปลัดเชิญ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าครับ แต่จริงอย่างที่ผู้ว่าบอกนะครับว่า ถ้าในเรื่องของ ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยคนเมืองอย่างคนกรุงเทพเนี่ยนะครับที่จะช่วยกันได้ก็คือลด เรื่อง ฝุ่นควันจากรถนะครับซึ่งรถเราเนี่ยใช้บางทีนะเราก็บอกว่าเอ้ยไม่มีควันดำแต่จริงๆแล้วควันดำเนี่ยมันเป็นฝุ่นขนาดใหญ่ถ้าฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยจริงๆมันไม่เห็นหรอกนะครับฉะนั้นเนี่ยรถส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยอย่างรถผมเองจริงก็11 ปีแล้วนะครับผมว่ารถหลายๆท่านก็มีอายุพอสมควรนะครับโดยเฉพาะรถ บรรทุกรถกระบะที่ใช้ดีเซลเนี่ยก็มี PM 2.5 เยอะนะครับก็อยากเชิญชวนให้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับตอนนี้เนี่ยที่ทางเราได้ ติดต่อนะฮะท่านผู้ว่าติดต่อด้วยนะทางสภาอุตสาหกรรมช่วยด้วยนะครับก็ มีบริษัทค่ายรถ9แห่งนะครับแล้วก็บริษัทน้ำมันอีก 6 แห่งนะครับก็แบรนด์ที่เรารู้จักกันทั้งนั้นนะครับปตท.บางจาก PT นะฮะเชลเหล่านี้เนี่ยก็จะ ช่วยกันมีแคมเปญนะครับแต่ละแห่งอาจจะมีแคมเปญที่แตกต่างกันไปนะครับท่านก็เลือก เอาเลยนะครับว่าสะดวกแบบไหนยังไงนะครับท่านผู้ว่าบอกแล้ว ช่วงโปรเนี่ยอยู่ประมาณถึงกุมภาแต่อยากให้เราเปลี่ยนให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดช่วงหยุดยาวหรือว่ามีเวลาระหว่างนี้นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเพราะว่าบางแคมเปญเนี่ยจำกัดจำนวนคันนะครับ หรือว่าเขาอาจจะไม่สามารถจะให้บริการได้ ทั่วถึงเนี่ยผมว่าช่วงนี้ดีที่สุดนะครับเปลี่ยนเร็วยิ่งดีนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็มันจะมีข้อจำกัดเรื่องการให้บริการด้วยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอย่างสถานีเนี้ยเขาบอกว่าได้วันละ20 คันนะมั้ง ประมาณวันที่แล้วมันเรากะจะเปลี่ยน300,000 คันเลยนะฮะจริงแล้วก็ต้องทยอยไปนะช่วงนี้มีเวลาได้ไปเลยถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะเอาสติ๊กเกอร์มาหน่อยได้ไหม อ๋อ นี่คือสติ๊กเกอร์ ไม่ใช่สวยสติ๊กเกอร์สวยนะเป็นสติ๊กเกอร์ทำดีนะสติ๊กเกอร์รถคันนี้ลดฝุ่นถ้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ไหนก็ตามเขาจะให้สติ๊กเกอร์เนี่ยติดเลยติดอย่างภาคภูมิใจเลยเพราะเรามีส่วนร่วมในการไม่ก่อมลพิษให้กับกรุงเทพมหานครนะครับ
อื
นี่เห็นไหมนี่รถคุณกี่ปีแล้ว
มค่ะ อุ๊ยอายเลย9
9
แต่ว่าถึงนะเข้าศูนย์เข้าอู่ตลอดหมายถึงว่า
ถึงยังถูกต้อง
ถึงเขาเรียกถึงการดูแล
ดูแลถึง
ใช่เออใช่ใช่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามวงรอบตลอดเวลาเอางี้
ใช่เออเออใช่
เรามีการ
ถูกต้อง
ใช่
ดูแล
ถูกต้อง
ใช่
ตลอด
แล้วรถคุณเป็นรถเก๋งก็ไม่ค่อยน่าห่วงรถเก๋งไม่
ใช่ ใช่
ค่ะ
ค่อยน่าห่วงที่น่าห่วงคือรถดีเซล
ค่ะ คือ อา
แล้วบำรุงไม่ถึงแล้วรถเก่า
อืม ค่ะ
เออ
ต่อให้รถใหม่แล้วบำรุงไม่ถึงควันมันก็ขาวควันก็ดำได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ท่านผู้ชมช่วยกันลดฝุ่นดีกว่า
ค่ะ
เนาะเขามีโปรโมชั่นดีกว่าที่แบบว่านอกช่วงฝุ่นแล้วคุณต้องไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วไม่มีส่วนลด
อืม
อันนั้นจ่ายเองเต็มๆและในกรุงเทพเนี่ยยายใหม่ก็สงสัยทำไมฝุ่นมันเยอะ
อืม
ก็นั่นน่ะดิ
ใช่ไหม
อืมทำไม
ก็หลักๆก็เผาไหม้จากเครื่องยนต์เนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็เผาชีวมวลโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
แล้วก็ที่บางทีฝุ่นเยอะฝุ่นไม่เยอะเนี่ย
ถูก ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของอากาศก็เป็นหลักด้วย
เหมือนคือไม่มี
อืม
นะครับ
ลมพัดมาฝุ่นก็ยังกองอยู่ที่เดิม
ถูก ใช่ถ้าอากาศปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันเหมือนแบบว่าฝาชีครอบแทนที่จะลอยขึ้นไปบนฟ้าสูงๆกระจายกันมันก็ไม่ได้ไง
อืม
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของอากาศปิดที่ว่าเนี่ยก็เป็นผลมาจากการเผาไหม้ของเรา ถูกไหมคะการที่เราเนี่ยทำให้เกิดโลกร้อน
อืม อืม
ก็เลยกระทบส่งผลให้เกิดอากาศปิดเพราะอย่างสมัยก่อนอะนึกย้อนกลับไปสมัยเราเป็นเด็กอะเนาะคุณเป้
ครับ เออเนาะ ไม่มีเนาะรู้จักไหมล่ะเด็ก
ไม่มีนะ อะไรคืออากาศปิด
ไม่มี
ๆเด็กๆ
ไม่ม
แต่ว่าพอีใหม่โตมาช่วงนึงเขาจะพูดว่าเดี๋ยวโลกเราจะเกิดภาวะโลกร้อนเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็แบบจะร้อนอะไรวะแบบ
รู้จักไหมี
ร้อนคืออะไร
ต่างจังหวัดบ้านนอกของดิฉันก็คือแบบอากาศดีฝุ่นไม่มีก็รู้สึกแบบ
อา ค่ะ
จะร้อนอะไร
ไม่ได้แคร์ขนาดนั้น
ใช่
นี่มันร้อนอยู่แล้วนะ
ตอนนั้น
เออจะร้อนไปกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แล้วก็จะแบบจะฝุ่นอะไรที่เขาพูดอะคือมันเป็นเรื่องไกลตัวมากเพราะเมื่อก่อนมันมาไม่เห็นไงแต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าเฮ้ย
อย่างงี้ ค่ะ มันใกล้ตัวเราแล้วค่ะ
ทุกวันนะ
อยู่ข้างอนูผิวหนังของเรานี่เอง
เนาะ
จริงๆ
ระอุทุกวัน
อืม
อืม
นี่ท่านผู้ชมคือมีข้อมูลด้วยนะบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการจับรถควันดำกว่า 2,000 คัน
อืม
เยอะไหม
เยอะ
เยอะนะคุณ
นี่ถ้าเขามีถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาได้เงินเลยนี่ฉันจะ
จริงๆ
เน
ถ่าย
2,000 คันเนี่ยดิฉันว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ
าะ ส่วนหนึ่งเพราะ
จริงๆเพราะว่าเราวิ่งผ่านเนี่ยใน100คันเราเจอแน่นอนอย่างน้อย5คันที่ควันดำ
ใช่ จริงค่ะ
อืม
นะเพราะว่ามีตัวเลขเขาบอกว่าจากทั้งหมดประมาณการนะมีรถที่แบบควันดำอะไรแบบเนี้ย 200,000 คัน
อื
โอ้โฮ
ม
จับได้แค่ 1%
อืม
น้อยมากนะ
น้อยไหมน้อยสินะถ้า
น้อยนะ เออ
10% ก็ 20,000 คัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เนี่ยได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองอะ
ไม่ได้แล้วต้องมีถ่ายรูปอย่างที่คุณไหมบอก
อืม นะ
เนาะ
ใครเจอ snap ปุ๊นี่ได้เงินค่านำจับ
แล้วได้เงินเนาะ
เนาะแล้วเขาก็ไปเก็บค่าปรับสิไอ้รถควันดำแล้วก็
เลิศ
ค่ะ
อืม
แบ่งมาให้เราสักครึ่งหนึ่ง 50%
โอ้ดิฉันขอแค่คันละ500ก็ดีใจแล้วคุณไม่ต้องถึงครึ่งหรอก
ดิฉันขอ เอาเหรอ
ไม่เพราะปรับพวกนี้ไม่เยอะหรอก
ดี
อ๋อ
ปรับควันดำไม่เยอะหรอกไม่ได้สูงโทษไม่ได้หนักนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้หลายหน่วยงานเขาก็ช่วยกันนะ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่หน้าที่ใครหน้าที่คนใดคนหนึ่งนะที่จะแก้ฝุ่นได้ มันต้องทุกภาคส่วนยกตัวอย่างให้อันนี้ก็ที่เราเล่าให้ฟังเนาะ
อืม
แล้วก็เราพูดถึงในส่วนตัวว่าขับรถมันก็ต้องแบบดูแลรถใช่ไหมแล้วก็เรื่องน้ำมันใช่ไหมตอน
ค่ะ
อืม
นี้ปตท.เนาะบางจากเขาก็เปลี่ยนสูตรน้ำมันแล้วนะให้เป็นแบบยูโร
ค่ะ
อืม
5ทุกทีอ่ะปกติมันจะเป็นยูโร4 แล้วต้องเป็นแบบพรีเมียมถึงจะเป็นยูโร5แต่
อืม
ค่ะ
อืม
พรีเมียมเดี๋ยวนี้มันแพงมาก
อืม
มาก
ถูกไหม
ใช่
รัฐบาลบอกอุดหนุนราคาน้ำมันมีส่วนลดราคาให้แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นธรรมดา
ค่ะ
พรีเมียมไม่ได้ลดให้แต่ตอนนี้ปตท.บางจากเขานำร่องมาละ
ค่ะ
น้ำมันทุกชนิดที่ขายในปั๊มเขาปรับให้เป็นสูตรยูโร5ก็คือกำมะถันมันต่ำ
ค่ะ
ต้องไปลองหน่อยละ
แล้วเวลาเอาไปใช้อะเอาไปใช้แล้วเวลาปล่อยไอเสียออกมามันก็มลพิษน้อย
ก็คือปรับลดราคาลงเพื่อให้เราเติมได้ง่ายขึ้นค่ะ
เป็นสูตรนี้หมดแล้วยูโร5นะครับท่านผู้ชมฮะก็
อืม
ค่ะ
ลองเข้าไปติดตามอะไรต่างๆข้อมูลได้นะฮะของกระทรวงพลังงานเนาะเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยปรับเป็นยูโร5เนี่ย
ค่ะ
energy.go.th นะครับ
ค่ะ
ค่ะอีกไม่กี่วันนะคะก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วจริงๆคนเรามันก็เริ่มเฉลิมฉลองกันอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้อง
ก็ยังไงก็ฝากดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคัะ
คร บมาอากาศเย็นลมเย็นนะครับเดี๋ยวจะป่วยเอาง่ายๆนะฮะวันนี้เราลาไปก่อนนะครับด้วยความเป็นห่วงจริงๆสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ค่
สวัสดีค่ะ Merry Christmas
เจอกันเสาร์หน้าคร
ะ
ค่ะ
ับ 7 โมงเช้าครับ
Jingle Bell